วันนี้เราจะมาหาปลากันนะครับเพื่อเอาไปทำอาหารดังนั้นวันนี้พี่นุจะต้องมีผู้ช่วยใหม่ของวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นเหยื่อหมักนี่นะ เห็นปะ ไป ไปแล้วครับอุ้ยอุ้ยปลาบอกอะไรมาให้กูกินอันนี้มันแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อให้ดูกันอะไรครับ
ปูปูกินก่อนนะ
ภูมิขอกินก่อนอะ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพี่นุก็อยู่ในไร่ในนาในบ้านสวนของป้านะครับวันนี้เราจะมาหาปลากันนะครับเพื่อเอาไปทำอาหารก็คือสระน้ำข้างหลังนี่เองอันนี้เราก็เคยมาจับปลาแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะใช้เบ็ดไม้ไผ่นี่เลยนะครับวันนี้ป้าก็ให้เหยื่อมาเป็นเหยื่อหมักนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่เติ้ลไม่ได้มาด้วยนะเพราะว่าตั้งแต่กลับมาจากแม่ฮ่องสอนเนี่ยแฟนเขาก็ไม่ให้ไปไหนเลยนะครับวันที่กลับมาจากแม่ฮ่องสอนเนี่ยแฟนก็มารอเลยนะครับพอรถจอดปุ๊บแฟนมาปั๊บเลยนะครับไม่ให้ออกไปไหนเลยนะครับเพราะว่าพี่เติ้ลเนี่ยทำตัวไม่ค่อยดีนะครับตามพี่นุคุงไปอีกคนแล้วดังนั้นวันนี้พี่นุจะต้องมีผู้ช่วยใหม่เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับมาแล้วครับมาแล้วเอามาเลยครับมามามาโอ้ยผู้ช่วยใหม่ อ่าผู้ช่วยใหม่แนะนำตัวหน่อยครับ
วันนี้ผมจะมาช่วยพ่อหนู
อ้าววันนี้น้องภูมิจะมาช่วยพ่อหนูนะครับคนช่วยช่วยดูเนาะช่วยให้กำลังใจ
กลัวกูเอาท่องด้วย
ป้าบอกว่าลองเอาส้มมาตกดิพี่นุก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่าเอาส้มมาตกได้แล้วก็เราก็เดี๋ยวเราก็มีเหยื่อที่เป็นหมูปิ้งด้วยที่เรากินเมื่อเช้านี้มีตรงส่วนของมันหมูที่เราไม่ได้กินเดี๋ยวเราจะมาตกปลาแล้วก็มีเหยื่อหมักด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่าไปไปดูกันเหยื่อแรกของวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นเหยื่อหมักนี่นะ เห็นปะป้าบอกว่าทำมาจากพวกอาหารปลาอะไรนี่แหละกินโคตรเหม็นเหม็นมากเดี๋ยวเราจะลองอันแรกอันนี้นะไปดูกันเลยปลาอะไรนะลุงในนี้ มีปลาดุกกับปลาสวายมาดูว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับ ไป ไปแล้วครับอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปลุง มันกินแล้วมันก็หลุดไปเลยอะ
กล้องยังไม่ได้จับอะไรสักอย่างเลย
โอ้โหลงปุ๊บกินปั๊บเลยอะลุงแล้วเหยื่อแบบหายไปเลยลุง เนี่ย กล้องยังไม่ทันเลยอะ มาเดี๋ยวเราใส่เหยื่อใหม่แล้วเดี๋ยวไปดูครับมาอันนี้มันแล้ววันนี้ อันต่อไปเดี๋ยวเราลองเหยื่อนี้ดีกว่าเป็นหมูปิ้งที่เราไม่กินมันมันนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นหมูปิ้งนะครับว่าจะได้หรือเปล่าน้องภูมิคอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆขอบสระนะครับเดี๋ยวมาดูว่าคราวนี้พอจะได้หรือเปล่าน้องภูมิว่าได้ไหม
ได้ตัวดิง
ได้ตัวหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวมาดูกันครับฟึบ อุ้ย อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ มาแล้วครับเดี๋ยวมันจะขาด มาแล้วครับอุ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหอันนี้ปลาอะไรลุง ปลาจาระเม็ดเดี๋ยวลุงมันดีจังเลยลุงเฮ้ยเราไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่รู้ทำยังไงเลยกูตกปลาเลย ลุงช่วยด้วย ลุงช่วยด้วย โอ้ผมไม่กล้าจับเนี่ยไม่เคยจับมาเลยอะอ่ะน้องภูมิมาทางมาเร็วน้องภูมิมาทางมาเร็ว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  มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห
เอาใช้ได้
เอาแล้วครับตัวแรกปลาจาระเม็ด เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาแค่ทำกับข้าวมื้อเดียวพอนะครับตกง่ายดีว่ะเมื่อกี้มันหมูนะครับต่อไปลองส้มไหม
ได้
เออเดี๋ยวลองส้มเดี๋ยวมาดูว่าส้มจะได้หรือเปล่าส้มได้กี่ตัวน้องภูมิ
ตุปูว่าได้ตกตัว
สองตัวเลย อ่ะส้มนี้กินไม่ได้แล้วนะห้ามเอาไปกินนะส้มจีนครับมาดูว่าส้มจีนจะได้ปลาหรือเปล่าตัวที่สองมาดูว่าจะได้ปลาอะไรเมื่อกี้ลุงบอกว่าปลาดุกกับปลาสวายแต่เราได้ปลาจาระเม็ดนะ คราวนี้เราจะเอาปลาบึก ฟึบ ส้มเงียบเลยครับส้มอ่ะปลาบอกอะไรมาให้กูกิน เฮ้ยยังอยู่ <laughs> ปลาไม่สนใจส้มเลยทุกคน เดี๋ยวลองใหม่ฟึบ เฮ้ยเฮ้ย ส้มหลุดไปแล้วครับ
ไม่ได้ปลาเดี๋ยวนะไม่ได้ปลาเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราลองใหม่เดี๋ยวดูส้มตัวนี้ ปึ๊บ อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับส้มครับส้มมาแล้วครับปลาดุกกินส้มเครียดเลยครับจับไม่เป็น อ่ามาดูครับตัวที่สองของเราได้ปลาดุกนะครับโอ้จากเหยื่อส้มจีนอ่าตอนนี้นะครับสองตัวนะครับปลาจาระเม็ดแล้วก็ปลาดุกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอีกหนึ่งตัวตอนนี้ได้แล้วปลาดุกย่างแล้วก็ต้มยำปลาจาระเม็ดนะครับสองเมนูแล้ว อ่าท่านผู้ชมครับอันนี้ที่ยังตกไม่ได้ก็คือแป้งเน่านะครับที่อันแรกเนี่ยคือปลากินไปก่อนเลยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปลุงมันกินแล้วมันก็หลุดไปเลยอะ ขอโทษด้วยที่แบบกล้องมันมืดๆนิดนึงนะเพราะว่าฟ้ามันครึมๆนะทุกคนเราใช้โกโปรถ่ายเนาะเหยื่ออาหารปลาแป้งเน่าของป้าที่ให้ตอนแรกนะเพราะนี้ยังตกไม่ได้เลยเดี๋ยวเราลองมาดูครับ ไป ปึ๊ด ปึ๊ดเรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบเรียบเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขาดอีกแล้ว ไอ้นี่ขาดตลอดเลย เดี๋ยวเรากลับมาใช้ส้มของเราดีกว่านี่นี่ส้มดูกันชัดครับเมื่อกี้นี้ไอ้ตัวนั้นมันเหม็นจริงอะเราจะเอาอีกตัวเดียวนะเอาไปทำกับข้าวนะ ปึ๊บ เฮ้ยไปแล้วเรียบร้อย มาแล้วครับมาแล้วครับปลาดุกอีกหนึ่งตัว
ปลาดุกชอบกินส้ม
ได้ปลาดุกอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหโคตรฝีมืออะแบบลงปุ๊บได้ปั๊บอะ โอเคครับทุกคนเมนูวันนี้นะครับเราได้แล้วนะครับปลาดุกแน่ๆเลยเราได้ปลาดุกมาสองตัวเราจะเอาแค่ที่พอกินนะครับพี่นุ๊กคิดว่าเดี๋ยวปลาจาระเม็ดเรายังไม่ได้ทำแน่ก็คือเดี๋ยวปลาจาระเม็ดจะปล่อยกลับไปก่อนกินแค่ปลาดุกสองตัวน่าจะอร่อยกว่าอ่าลุงบอกว่าตกมันช้าไปอันนี้เราจะตักให้ดูเฉยๆนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะลุงบอกว่าถ้าครั้งแรกไม่ได้ก็ไม่ต้องตักแล้วนะฮะ มาป่ะไม่เห็นมาเลยลุง
ไกลๆหน่อยดิ
โอ้โหต้องไปย้ายที่แล้วลุงงั้นน่ะ โอ้โห โอ้โหลุง ไม่ใช่ง่ายๆเลยตกง่ายดีวะ
ตกง่ายดีว่ะ
โอ้โห สองตัว นี่ครับลุงบอกลุงไปเสียเวลาตกทำไมเนี่ย
ปลาอะไรภูมิ
อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาดุก
ปลาดุกโอเคอันนี้เราไม่เอาอันนี้เราปล่อยเราเอาสองตัวที่ตกได้ป่ะ ปลาจาระเม็ดนะครับที่เราตกได้เนาะเดี๋ยวเราจะปล่อยมันคืนให้มันไปออกลูกก่อน ไป อ่าทุกคนครับเดี๋ยวพี่นุต้องให้คุณป้าแมวช่วยทำนะครับ เพราะว่าทำไม่เป็น นะแล้วเราก็จะย่างปลากันกินที่ในทุ่งนานี่เลยปลานี่มีหอยด้วยดูไปซื้อหอยมาใช่ไหม
อืมซื้อมาเนี่ย
นี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยปะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอ้โหเป็นกิโลเลยมั้งเนี่ย
โลครึ่ง
โลครึ่งเหรอ
อืม
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรปะ
หอยขม
หอยขมนะดูนะทุกคนนะ
อ่าหอยขมเนี่ยหอยเตาะตูด
นี่นะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการล้างก่อน
ใช่
ใช่ปะ
เดี๋ยวจะล้างให้ดู
ไม่วันนี้วันนี้ถ่ายคลิปปลาไงแต่ว่าผมรอกินแกงหอยด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยกำลังมาทำแบบผักอะผักที่จะใส่กับแกงหอยใช่ปะป่ะ
อืม
นะแล้วอันนี้อะไรเนี่ยปะ
เราเราไป
อันนี้อันนี้เครื่องปรุงปะ เครื่องปรุงต้องมีนะไม่งั้นแกงไม่เสร็จนะ
มีกะทิแล้วก็มีใบชะพูแกงหอยแล้วก็มีชะอม
อ๋อ เดี๋ยวรอตอนนี้กำลังจะทำปลาแล้วก่อไฟย่างปลากันเอาละครับตอนนี้ก็ทำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยนะครับต้องขอบคุณคุณป้าด้วยที่ทำให้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการย่างปลาดุกกันเลย ไฟก็ก่อไว้เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วทุกคนตอนนี้เราก็จะย่างทำการย่างไว้โอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนสุกกันเลยแล้วกันครับช่วงที่ตอนนี้รอปลาปิ้งเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยนะครับ เจ้าที่แรง น้ำจิ้มของเราก็จะมีพริกป่นเราก็จะทำพริกป่นอันนี้ใส่มาแล้วนะครับเดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดนึงพริกนี่ป้าก็คั่วเองเลยปะเนี่ย แน่นอน แน่นอนจริงๆน้ำตาล
ปลานิดเดียวนะ
พอนะโอเค นะฮะผงชูรสอีกนิดนึงใครจะไม่ใส่ก็ได้ ไปแล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่เยอะเลย อืม ต่อไปก็น้ำปลาปลาก็ใส่ให้ท่วมเลยท่วมพริกอ่ะ อ่ะ มันที่เหลือรอน้ำมะนาวแล้วกันรอมะนาวแป๊บหนึ่ง
อยากกินไหม
สาวคนนู้นนั่น
<laughs> เดี๋ยวบีบมะนาวเข้าไป อุ้ย อร่อยแน่นอนไม่ต้องชิมเอาละครับตอนนี้นะครับปลาย่างของเราก็สุกแล้วนี่นะครับอ้าวผู้ช่วยนั่งเฉยๆผู้ช่วย <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตาของปลาย่างเขาหน่อยมาหนึ่งสองสามว้าวนี่นะครับ อาจจะมีเสียงคนกินเหล้าข้างๆนะครับอย่าไปตกใจนะครับ <laughs> <laughs> เมื่อกี้เสียงเหมือนแบบ อย่าง <coughs> เงี้ย ถือว่าไม่เข้ากล้องไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมปลาย่างกันต่อนะครับก็เป็นบรรยากาศบ้านๆนะแถวบ้านพี่นุเนาะเดี๋ยวเรามาชิมเนื้อ ให้ดูกันอะไรครับ
ปูปูกินก่อนนะ
ภูมิขอกินก่อนอะภูมิกินก่อนแล้วอ่ะอ่ะอ่ะของน้องภูมิไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะนี่นะครับ
ไปเอาย่างในแกงกระทะนี้ไง
อ่ะ กินแล้วบอกกล้องเลยนะเป็นไง เป็นไงครับ
ที่อร่อยมากอะ
โอ้โหอร่อยมากเลยครับอ่ะ เดี๋ยวพี่นุลองชิมให้ดูครับเดี๋ยวเราใส่น้ำจิ้ม เราก็จะมามือจับนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เล็บยาวมากนะครับลืมตัดนะครับขี้เกียจตัด โอ้ย หิวข้าวเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาอีกคำอีกคำ เนื้อแน่นๆคำที่สองขอแบบเน้นๆเลยโหน้ำจิ้มอร่อยด้วยอ่ะ มาดูตรงน้ำจิ้มนี่ นี่ ราดน้ำจิ้มไปครับ นี่ครับ อือหือ
นะเขาถ่ายสิ
โอ้ยก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาหากับข้าวให้ดูนะครับแล้วก็มาย่างปลากินกันด้วยแล้วก็ข้างๆวงนี่มีป้ากำลังทำกับข้าวกินกันนะครับนี่บรรยากาศบ้านๆนะครับนี่ก็มีไข่ทอดชะอม ปลากระป๋องปลาเกลือเดี๋ยวลองชิมไข่ชะอมให้ดู นี่ครับ อือหือ ไม่อร่อยเลยป่ะ ล้อเล่นอ้าวอีกเมนูหนึ่งยอดฟักทองต้มกะทิ ยอดฟักทอง มา กินให้หมด หืมนี่อร่อยป้า
หวานจ่อยเลย
อืมยอดฟักทองก็หวานอยู่แล้วใส่กะทิอีก เดี๋ยวขอไปตัวไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับอ่ะน้องภูมิปิดคลิปมั่งน้องภูมิปิดคลิป
แต่เจ๊บัวนะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ครับ